เออสวยขึ้นนะแต่ว่าของจริงมันแบบ เฮ้ยสวยอะมันน่าจะทำมาตั้งนานแล้วอะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิงค่ะ มิงทำเสือ มาทำจมูกค่ะ เห็นพี่ที่ทำงานพี่น้อยหนาเขาทำที่นี่มา แล้วก็สวยอะ่ะ คือแกก็แนะนำว่าที่เนี่ยดี ก็เลยตัดสินใจมาเลย เอาง่ายๆ คือถ้าเกิดเรื่องความสวยเนี่ย ไว้ใจพี่น้อยหนาได้ ถ้าพี่น้อยหนาแนะนำว่าที่ไหนทำแล้วสวยทำแล้วดี ไปเลยไม่ต้องคิด วันแรกที่เจอพี่น้อยหนานะเขาพูดเนี่ยคือไม่ได้สนใจที่เขาพูดเลยอะมองที่ตาเขาอะแบบตาเขาแบบหวานอะดูเด็กอะดูดูสวยอะแล้วก็แบบถ้าฉันมาทำที่เนี่ยฉันต้องสวยอย่างพี่น้อยหนาแน่ๆก็เลยมาเลย เอาตรงๆเลย มิงไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แต่รู้ว่าถ้าเกิดพี่น้อยหนาแนะนำมา จบมันต้องดีที่สุด คุณหมอ friendly มากแล้วก็แบบเป็นกันเองให้คำแนะนำทุกอย่าง ก็วันนี้ไม่ได้คิดเลยมากนะ คือรู้ว่ากลับไปสวยแน่นอน มั่นใจ พอดีว่าประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ประสบอุบัติเหตุบิ๊กไบค์ล้มแล้วก็เส้นประสาทกล้ามเนื้อด้านขวาเนี่ยใช้งานไม่ไม่เต็มร้อย ก็จะแบบยิ้มไม่ได้ จมูกก็จะจะดูเอียงๆเบี้ยวๆหน่อย เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าอยู่แล้วทำให้แบบหน้าเหมือนจะเอียงอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็คุณหมอจะช่วยปรับให้มันตรง แต่ว่าเดิมเดิมของเราอะมีปัญหาหนักอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็มั่นใจนะว่าต้องสวยแล้วออกมาดีอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้งค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ แตกต่างจากของเดิมมากค่ะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชมว่าสวยขึ้น มันรู้สึกดีนะคะ เวลาไปไหนมาไหนแล้วมีคนชมตลอดเนี่ย ไปทำอะไรมาสวยขึ้นนะ แต่เขาดูไม่ออก ดูไม่ออกว่าเราไปทำอะไรมา แต่ไม่ใช่ว่าทำแล้วเหมือนไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมมันเหมือนกับเราสวยตั้งแต่เกิดอะแล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยเราสวยขึ้นอะแต่ว่าไม่รู้ทำอะไรอะของเดิมจมูกจะบานแล้วก็ไม่มีสัน ถ้าถ่ายรูปหน้าตรงเนี้ยใส่แอปใช่ไหมก็ดูดีอยู่ แต่ถ้าเกิดด้านข้างนี่คือตาย ถ่ายรูปแล้วสวยขึ้นแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วอะแบบตรงไหนก็สวยดูดีทุกมุมเลย ก็คิดมาตลอดนะตั้งแต่หลังทำมาเนี่ยคิดว่าเออเราน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว ว่าศัลยกรรมเนี่ยเราแต่ก่อนเราเข้าใจว่าเหมือนกับ คนที่อยากจะสวยเท่านั้นเขาถึงจะทำแต่ว่ามันมันไม่ใช่แค่ทำให้สวยขึ้นมันเพิ่มความมั่นใจด้วย แล้วก็ แก้ปัญหาของเราในจุดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ไม่โอเคแล้วก็ต้องทนจริงๆเราไม่ต้องทนเลยเราก็ทำไปเลยจบทำมาเนี่ยก็เลือกคุณหมอดีๆแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าสวยเพราะว่าพอทำเสร็จแล้วก็ มันสวยกว่าที่เราคิดไว้อะเราคิดว่ามันจะเออสวยขึ้นนะแต่ว่าของจริงมันแบบ เฮ้ยสวยอะมันน่าจะทำมาตั้งนานแล้วอะทำจมูกมามันสวยมากใช่ไหมแล้วผู้เชี่ยวชาญเขาก็ทักมาอย่างเงี้ยว่าเออถ้าเกิดเราปรับตรงนี้นิดนึงนะทำตาเพิ่มนะเราจะแบบไบรท์ขึ้นเลยสวยขึ้นแบบเบอร์วังตอนแรกไม่ใช่คนแนวชอบความสวยความงามนะแต่ว่ามั่นใจกับที่นี่มากเพราะว่า ทุกเคสอะแบบสวยเวอร์มากอะสวยแบบถ้าถ้าผู้เชี่ยวชาญที่นี่แนะนำว่าควรทำอะไรควรทำเลยมันต้องมันต้องคิดว่าทำดีไม่ทำดียังไงดีถ้าตัดสินใจไม่ถูกนะถามไปเลยว่าเราอะ ควรจะทำอะไรเพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาจะบอกเราเองทำจมูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปทำตาต่อเดี๋ยวมิงตัวมิงเองเนี่ยมิงก็ไม่ได้อยากจะแบบสวยเหมือนพริตตี้นะคะแต่ว่าก็อยากดูดีทุกมุมมองอะ